ผู้อบรมรุ่นนี้กำลังจะทำการปั่นเงานะท่านผู้ชมที่กำลังรับชมลองดูนะครับว่า ในนี้ไม่มีเงาเลยนะครับมันเป็นด้านด้านเกิดจากการที่ผู้อบรมช่วยกันขัดนะครับแล้วก็ลงปัญญาเป็นที่เรียบร้อยและกำลังจะปั่นเงาลองดูหลังจากนี้สิบนาที จะดูว่าจะมีความเงาเพียงใดครับอาเชิญครับ ตอนนี้ผู้อบรมได้ทำการใช้ คนแกะ เริ่มละเลงเริ่มมีความเงาขึ้นมาให้เห็นแล้วครับ เริ่มมีความเงาขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ มือใหม่นะครับก็อาจจะ มีสะบัดมีอะไรบ้างเล็กน้อยแต่ความเงาเนี่ยเทียบมืออาชีพเริ่มเหมือนมืออาชีพแล้วนะครับจากมือใหม่ที่มาฝึกงานไฮกลอสวันนี้ อืม อ่าโอเคครับเดี๋ยวต่อไปปั่นขอบอ่าเมื่อช่างได้ทำการปั่นเงาแล้วก็เช็ดขอบทำความสะอาดนะ แล้วก็จะลองดูนะครับว่ามันมีหลุมมีอะไรจะขัดเฉพาะหลุมก็ลองดูตอนนี้แล้วก็อันไหนหลุมลึกก็อาจจะขัดขัดกระดาษทราย ช่วยเพิ่มนะ เริ่มเงาแล้วเริ่มเช็ดขอบขอบแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ผู้อบรมก็ได้ใช้โต๊ะปั่นที่ ทำการปั่นเมื่อสักครู่นะไฮกลอสมาใส่ขานะครับ ติดตั้งขาเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะลองดูว่าออกมาเป็นโต๊ะยังไงนะให้สวยงามทำใช้เองโต๊ะก็ซื้อสำเร็จนะครับลองดู เมื่อขันเสร็จแล้วลองดูซิลองลงดูซิเป็นยังไง อ่าโต๊ะของผู้อบรมที่ได้ปั่นเมื่อสักครู่ ก็ใช้ได้นะเป็นโต๊ะตัวหนึ่งนะครับเห็นไหมครับใส่คงใส่ขาไปแล้วนะครับเนี่ยนั่งเลยครับนั่งอ่านั่งทานเอาเอาเอาเบียร์เย็นๆมามาตั้งนะครับเนี่ย สองขวดเนี่ยเนี่ยเบียร์เย็นนะครับได้เป็นโต๊ะเรียบร้อยแล้วครับ อืม
ใช่ใช่